ให้พรมันไปให้พรมันไป
เหี้ยอะไรวะปวดหัว
โอ้โห
โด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 
อันนี้ต้อง
จะเปิดคำว่าโอ้โหมาเลย
อันนี้ผมต้องวาดแบบเริ่มต้นแบบ
นี่
นี้ก่อนเลย
เปลี่ยนใหม่
แล้วก็ใส่ตาไว้หน่อยหนึ่ง
ปลาวิ่งปลาวิ่งไม่มีอะพี่ปลาวิ่ง
วิ่งเหรอ
อ่า
อะ
<chuckles> ปาวิ่งคืออะไร
เออ แล้วก็ นอกจากจริงๆปลาวิ่งแล้วเนี่ยเขาเป็นคนแก่คนหนึ่ง หัวฟูๆ
ฮะ
กูงาน
หลังค่อมๆหลังค่อมๆซึ่งหลังค่อมๆเนี่ย
อ๋อ
เป็นมีอายุแล้ว ไม่เป็นย่าก็เป็นยายแล้วแต่วิ่งมาเนี่ยวิ่งมาเป็นปีแล้ว
กูยอมไอ้เหี้ย
วิ่งราว
ปลา แล้วก็งาน แล้วก็ดีดีสี่พยางค์
อะไรอ่ะ
ปลา
จบ เหี้ยไปแล้ว
อะไรอะ
อะไรอะพี่
อาจจะยากเกินไป
อะไรอ่ะ คืออะไร
เวลา
ปาปิรันยา
อะไรอ่ะ
ฮะ
ความพี่เลยน่าอย่าเท่
โอเค
เย้
ยากจริงไม่เถียง
เออ
กู
เอาพี่ท็อปจัด
เศร้า
มาตายฉัน
ของเด็ดๆพี่
อะไรนะที่ชาวบ้านเขา ชอบวางกันอ่ะ
ที่
มะม่วง
โอ้ยผมง่วงก็มา
อุ้ย
อะไรนะ
ถ้ามีหัวอย่างเงี้ยไม่ใช่มะม่วงแน่
โอ้โหศักดิ์สิทธิ์ว่ะ
อะไรอะ
ชื่อเต็มเลยเหรอ
ชื่อเต็มเลย
ที่ชาวบ้านคนโบราณเขาชอบเรียกกันอ่ะ
ชื่อเต็ม
ๆเค้กอะ
ไอ้วางอยู่
จริง
วางเค้กอะข้างบนแล้วก็
อ่ะไอ้ที่วางอยู่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ถ้าตรงนี้ดับไฟปุ๊บเนี่ยมีไฟข้างบนหัวแล้วก็เป่าได้เลยโจ
ๆ
เอ้ยนี่เหรอเขาเรียกอะไรอ่ะ
คือ
Happy birthday to you
เดี๋ยวนะ
มันต้องเล่นมันต้องเรียกมันต้องเขียนว่ายังไงอ่ะ
ไม่ ไม่เถียงว่าพี่ท็อปแม่งวาดตรงจริงเว้ยพี่ท็อปแม่งวาดโคตร
อ๋อ
ตรงมากตรงมากตรงมาก
ตรงเลย
เออกูไปอะ
เด็กศิลป์ไงเด็กศิลป์เรื่องนี้
<chuckles>
หิ้งพระไอ้เหี้ย
ทิ้งพระ
เอา
โอ้โหมันต้องใส่ไอ้นี้ไปด้วยเหรอ
เราไปแล้วอะดิ มดตัวน้อยตัวนิด
เออ
มดตัวน้อยตัวนิดมดมีลิ้ดน่า
เย
โอเค
ดูอื้ออือ
แน่
เฮ้ย งานชิ้นเอกเลยว่ะเนี่ย
นึกอยู่ นึกอยู่ว่าคำว่าอะไร
สุดสุด
มดแดง ไอ้ กูนั่งเล่นไปแม่งเปิดเกมเกนชินไปอ่ะตอนเนี้ย
โอ้โห
<chuckles>
แล้วแม่งเกมชินแม่งอยู่อะไรนะเมืองทะเลทรายกูแม่งเหมือนอยู่อาหรับไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
ดื้อดื้อดื้อ
ตอนเนี้ย
ดื้อดื้อ
ดูนี่ดีกว่าไอออม
ดื้อดื้อ
อะไรวะ
มานี่คือ ยากแน่นอน
อืมมันง่ายพี่รอบนี้
เฮ้ยไม่ใช่เหรอ
ไปอะ
ประมาณนี้เออ
เหี้ยอะไรวะ
คีรอฟคีรอฟคีรอฟรีพอร์เต็ด
ไอ้เหี้ยเอ้ยดิวโดบินได้ไอ้เหี้ย
มันก็มีอยู่อย่างเดียวที่กูนึกภาพออกอะ
อะไรอะ โอ้โห ทำไม
อะไรอะ
แล้วเขียนผิดตรงไหนวะมันไม่เห็นถูกวะ
ยุงบ้องอะเอามันตั้งขึ้นมากลายเป็นบ้องดูดได้เลยเหรอเนี่ย เออ
เมื่อไหร่วะ
เนี่ยเป็นโจ๊ะ
ยุงลายไม่ใช่
กูดไม่เหมือนโจ๊ะ
เหี้ยอะไรวะ
ที่คุณ <unintelligible>
โอ้โห น้ำ
กูว่าไม่ตรงไม่ได้นะกูว่าตรงแล้วนะ
เฮ้ยพอก้นป่องปุ๊บ
เดี๋ยวนะ
กูไม่
ที่ต่อไปแล้วนะ
มึงเชื่อว่ากูเกิดเหมือนกูไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนเลยไอ้ยุงก้นป่องอะไร
เคยได้ยินอ่ะไอ้เหี้ย
กูเพิ่งเคยเห็นคำนี้ด้วยแหละไอ้เหี้ย
พาหนะของโรคมาลาเรียรู้ไว้ทุกคน
พี่ไม่ใช่ยุงลายเหรอพี่
อันนี้อะไรอีกอะ
ไม่ใช่
กูว่าตรงกันนะ
นี่
ไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะเดี๋ยว ไม่ใช่ขวาน
เอ้ยอย่าบอกนะ
นี่ไงนี่ไง
ว่าไอ้ไทยมันทำเทพามันวาดเทพารักษ์อะ
เมนฉันใช้เมนฉันชอบใช้
ดูคนฟิลิปปินส์ตรงนั้นดิไอ
เชี่ย
เฮ้ย
ออม
ถูกนะไอ้เหี้ยใช้มึงว่าไม่เหมือนหวานมากเลยไอ้เหี้ย
คราด พั่ว เสียมขวานก็ตอบไปแล้วนี่ขวานไม่ใช่
ไม่ใช่ขวาน
จอ
มันมีอยู่คำหนึ่งพี่ที่พี่ไม่ได้
มันไม่ใช่ขวาน
เหี้ยอะไรวะ
ตอบว่ามันมีอยู่คำหนึ่ง
คาดพั่ว
จอจอจอพี่
ใกล้
ขวาน
จอ
ใกล้ใกล้เสียมเลยพี่ใกล้ใกล้เสียม
เสียม ไอ้เหี้ยจอบไอ้สัส
จอบ ดูคนฟิลิปปินส์ตรงนั้นดิว่าไอออม
เชี่ย
เอ้ย
คือพอพวกมึงไม่รู้จักจูก้นป่องกูก็ไม่รู้จักจอบเลย <laughs>
กูจะจำไว้ไอ้ยุงก้งบ่อนป่องเนี่ย
อ๋อ
ป๊าบนี่ ปึ๊บนี่ป๊าบ
<chuckles>
อะไรวะ
ปึ๊บปึ๊บนี่ปึ๊บครับเนี่ย
เดี๋ยวพี่ ASMR ให้
นี่ไง
ป๊าบนี่ปึ๊บ
<chuckles>
ปึ๊บนี่ปึ๊บนี่
เนี่ยต้องขอบคุณ sound effect จากพี่เอกแล้วเนี่ย
ASMR <laughs>
เฮ้ยมีสีแดงสีเขียวใช่เลย
เอ้ย ไอ้แดงเนี่ยมันเป็นนักสู้
อะไรวะ
สีเขียวมันเป็นนักสู้
ไอ้เขียวเนี่ยมันเป็นนักซิ่ง
ตอบเลยไททศมิตร
ใช้แต่
เออ
เครื่องตลกไทยเครื่องตลก
เขาเรียกอะไร
เครื่องตลกไทยเครื่องตลก
ไททศ
ตลกไว้ไทยเครื่องตลกป่ะ
ไอ้โดน what the fuck what the fuck ไทยทศ
<chuckles> ไททศมิตร
เรื่องตลกมากมั้งไอ้เหี้ย
ชาวเน็ต
เครื่องปั่น
ไอ้เหี้ย
ตอบเลย
อะไรอ่ะ
ก้อนเมฆ
อ๋อ
พร้อมกับ
อ๋อ
รู้แล้วรู้แล้ว
น้ำ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไหลลงมา
อ๋ออ๋อ
นี่ไง โอ้โห
โอ้ยกูมาดิแล้วกูรู้ดิ
ไม่เก่งเรื่องการ อันนี้เลยนะ
อะไรอ่ะ
เสือมันก็ทำไรเสือทำไร
เหนื่อย
อ๋อ
<chuckles>
คำมันใกล้กันคำมันใกล้กัน
ไม่ใช่ ด้วย
เสือกันฝนไง
โอ้โห
ไม่วาดโลกอ่ะพี่ ไม่วาดโลกอ่ะ
<coughs> ก็เสือมันกัน
ไอ้เหี้ย
อ่า
ฝนจะตกลงมาไม่ได้นะ
เป็นสิ่งที่คนสมัยก่อนเขาชอบเล่นกันตอนช่วงที่
<chuckles>
มันอยู่บนฟ้านะ
เฮ้ยวาดก่อนอย่าเพิ่งอธิบายวาด
ก็วาดไป
อ้าว
ก่อน
ด้วย
อะไรปะอ๋อ
ตอบถูก
เขียนไงวะ
เออเนี่ยเขียนมันเขียนไงวะ
เออนี่ไง
อ๋อ
ทุกคน มาเล่นกันเถอะ
<chuckles>
ไป
เราชอบอะไรนะเพลงอ่ะเพลงที่เรา
พร้อมชักอะ พร้อมชักเลยอะตอนนี้
<laughs>
<chuckles> โอ้โฮไม่ไหว
ไอ้เหี้ย
ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าไม่รู้
เอ้ยเดี๋ยวอันนี้แค่ผิดเหรอไอ้ความว่ามึง
อะไรนะที่เราชอบ
เขียน
ไม่เหรอ
ชอบ
เขียน
ไม่ไม่
ชอบทำกันอยู่
ผิดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สระนี้ไม่ใช่สระนี้
ไม่มีสระเอข้างหน้า
เพราะว่า มันเขียนอะไรผิดวะ
ไม่ไม่
มันว้าวอะมันว้าวอะ
จำไม่นี่ไม่ใช่
มันต้องว้าวเลย
ว้าวว้าว
มัน
ว้าว
อะไรนะ
ว้าวว้าวว้าว
ชัก อะไรนะ
อ๋อ อ๋อเออใช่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 
เล่นกันอยู่
ไอ้อยู่ดีๆแม่งก็แบบแบงค์หายไปจากหัวเลยว่ารู้ปะ
จบแล้ว
อ๋อน่าจะใช่อ่ะ
เออว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ๊ยเอาไว้ดูหนังนี่
ไม่
ฮะ
เนาะ
เอาไว้ดูหนังฟังเพลงอะ
อ่าใช่ไอ้ดูทูบไงดูทูบ
เออ
เอ๊ะ สีแดงอยู่ข้างล่าง
รายการผีรายการผี
เอ่ออันนี้ปักสลับหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อืม กับ
เอ๊ะ
เออ
ว่า
ไอ้หอมนึกไม่ออกเลย <chuckles>
ขนาดรู้คำตอบแล้วก็กลัวขนาดรู้คำตอบก็น่าจะเขียนไม่ถูกอะ
ป๊อกกี้ใครตอบป๊อกกี้ไว้อ๋อตอบ
กี้เหรอปักกี้
ไอ้บอกป๊อกกี้ <chuckles> ป๊อกกี้ติดฟันเอ๊ยติด
ไม่ฉันถูกแล้ว
<chuckles>
<chuckles>
ทำไม
อ๋อมันทอทงโอเค
ยูทูบยูทูบ อืม
จื้อวันนี้ฟอร์มตกอ่ะ
โอ้โห
ตามที่ฟอร์มตกอ่ะ
เฮ้ย
แย่เลยอย่างเงี้ย
เอางี้แล้วกันนะ
อย่าบอยนะ
พี่เอกชอบตีไหมอันเนี้ย
ไม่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 
เขาห้ามตีกลางคืนด้วย
อ๋อ อ้าวแล้วไม่ตีตอนกลางคืนแล้วตีตอนไหนอะ
ห้ามตีเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ห้ามตีกลางคืนต้องเรียกว่า
ห้ามตีกลางวัน
เออ
ห้ามคนเฒ่าคนแก่เขาบอกห้าบอกว่าห้ามตี ไม่ว่าจะกลางคืนหรือตอนเช้าเพราะว่ามันจะมา มานั่งอยู่ว่าบวงด้วย
อืม
อะไรอะไรจะมาอะไรจะมา
ห้ามเคาะเรียกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เลือกก็
มันจะมาดิมาเหมือนกันเวลาเคาะก็มาเหมือนกันมาเต็มเลยเป็นฝูงเลย
ผี
<coughs>
หมาดิ
โอ้
Bike for Dad
โอ้โฮ มีดอันนี้อะ
เอ้ย เขียนผิดเหรอ
<coughs>
มันเป็นโดมมันต้อง
ฮะ
ไทย
เรียกว่าอะไรนะ
ไทยมันคืออะไรไทย
ใบฝแดง
ฮะ
วางอยู่หัวเตียงมึงอะ
Google ไทย
ง่ายๆครับ
Google Google ไง
Google
มีดมันคม
ไทย
มันไม่มี
Google น้อง Google
มันไม่มีเขาเรียกอะไรนะไอ้ ควบค่ำไอ้เหี้ย
โคมไฟ
มันโคมตรงๆกูไปโครมอย่างเดียว
จะไปโครมเหรอ
อ๋อ
น่าจะเป็นของกิน
อาหารพี่อาหาร
เขาตกไม่ได้เหรอวะ
ราเมง
โอ้ยสัตว์ทำไมต้องตาไก่ด้วยเฮีย
อ้าวก็ผมปกติที่ผมเวลาผมเจอผมก็จะต้องเป็นชามนี้ตลอดเลย
ซุกี้
ตาไก่ด้วยเหรอ
โอ้โห
คือเมื่อกี้มีคนพูดแล้วแต่ไม่มีใครตอบ <chuckles>
ไม่มีจริง
คือกูนี่แหละพูด
ไอ้เหี้ยสุกี้
แต่กูไม่มั่นใจไง
เฮ้ย สุกี้นายกอไง
โหอันนี้ต้องตั้งใจวาดมากๆเลยวะ อาหารนะอาหารนะ
อ้าว
<laughs> มีคนตอบได้แล้วพอบอก
กินไงวะ
หมูอะไรวะ
เนี่ยหมูใช่ไหมใครๆก็รู้ว่าเป็นหมูหมูมันอะไรหมูมันอะไร ดินแดนมันเล็กมาก
หมูเล็กหมูเล็ก
มันแคบ
<chuckles>
หมู โอเคหมู
โอ้โหเยี่ย
แค่หมู
โอ้ก็
แล้วกูไปหมูแผ่นหมูหมูบดตั้งนาน
หมูแคะ
<laughs>
ไม่ใช่ว่ามันต้องใช้ปอปลาหรอกนะ
หมูเล็กอะ
เราเอาหมูขึ้นก่อนไงเราไม่เอาแคบขึ้นก่อนเลย
บอใบไม้ <laughs>
หมูแคบ
โอ้โห
แป๊บหนึ่งนะนึกภาพก่อน
แล้วท็อปตอบท็อปไม่งตอบถูก <chuckles>
<chuckles>
อันเนี้ยอยู่ในห้องครัวใช้บ้างไม่ใช้บ้างบางทีก็อยู่ในจานอาหาร
อะไรวะ
อันกูนึกว่าเขียงนั่นแหละ
อยู่ในจานอาหาร
เฮ้ย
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 อะไรวะ
พะมัง
โถสุดยอด
อ๋อ อ๋อ
อื้อหือ
ส้ม
เป็นอย่างนี้นี่เอง
ส้มมีส้มด้วยเหรอ
<chuckles>
<chuckles>
กูว่ามันหนาวนะยังไม่ทันลงสีด้วยตอบกันที่เสร็จอะ
<chuckles> เร็วมากเร็วมาก
จะต้องลบ
พี่ใบเยอะไงพี่
เอ๊ะ
<laughs> พี่ใบเยอะ
จะบอกว่าอยู่ในจานอาหาร
เฮ้ย
ฮะ
<giggles>
อัจฉริยะซะอย่าง
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าวอัจฉริยะดิ
เกินมาคำหนึ่งเกินมาคำหนึ่งอย่างเงี้ย
เยอะไป
แต่ไม่งโคตรน่าเกลียดเลยวะ <laughs> ก็ไม่น่าเป็นได้นะคนเนี้ย
<chuckles> ขอโทษแล้วกัน
โบลูโน่
พี่ไม่เคยท่องเหรอพี่ดัง
ดังนภา
ไม่เคยว่ะ
นภาอากา
อากาศ <chuckles>
อะไรวะ
ศ
ไอ้เขาชอบแสดงอยู่
อันบางเบา
อันบาง
ชอบแสดงอยู่บนทีวีหรือเปล่า
<chuckles>
อะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ดาราปะ
ไอ้ชายมีแต่คำถามในหัว
<laughs> หายใจไอ้เหี้ย <chuckles>
หายใจ